รอตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเขาไปจอดรถตรงนี้มันมีเด็กรับรถอยู่ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel อันไงจะใครล่ะอีกแล้วนะครับผม ต้องบอกว่าวันนี้ เบาๆเลยอย่าเสียงดัง มีคนเสียน้ำตาแน่นอนครับเพื่อนๆและจะเป็นใครไปไม่ได้เลยก็คือน้องอันอันไงจะใครล่ะของเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมคือว่าต้องผมต้องเท้าความนิดนึงว่า ประมาณวันวาเลนไทน์อ่ะ อันนะบ่นกับผมว่านางอยากไปดินเนอร์ร้านหนึ่งเออที่ในลพบุรีนี่แหละแต่ว่าผมก็คือไม่ได้พานางไปในวันวาเลนไทน์ก็คือว่าไม่มีโอกาสด้วยไม่มีเวลาด้วยก็คือวันเนี้ย ผมก็จะแกล้งพานางไปดินเนอร์เนี่ยเอาเอาเป็นว่าไม่ได้แกล้งนะไม่ได้แกล้งก็คือว่าแต่จะพาไปจริงๆแหละแต่ว่าก่อนที่จะพาไปอ่ะ มันจะพาไปดีๆไม่ได้เพื่อนๆมันต้องมีอะไรพิเศษพิสดารกันหน่อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมารอดูกันว่าก่อนเราจะพานางไปดินเนอร์เราจะพานางไปที่ไหนแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมฝากฝากไว้ด้วยนะครับ ตัว
ว่า อะไร
ตัวอยากกินอะไรตัวสั่งเมนูไว้เลยนะ
จริงปะ
เอออยากกินอะไรอ่ะ
แกวันวันนี้แกใจดีจังวะ
ก็พาไปเซอร์ไพรส์ไงเลี้ยงข้าว ก็เดี๋ยว
ข้าว่าพรุ่งนี้ฝนตกแน่เลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวนี่นะเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วตัวปิดตานะ
ทำไมต้องปิดด้วย
เอาก็มันจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์ไง
โอ้แกหลอกข้าเปล่า
โอเคปะเนี่ยเดี๋ยวจะถึงแล้ว
จริงอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาบอกให้ปิดปิดปิดตาตัวให้ปิดตานะ
ได้
โอเคเนี่ยตัวจะถึงแล้วข้างหน้าเนี่ยปิดตาเลย
ปิดตาเลยเหรอ
เออปิดเลย
ข้าเขินจังวะ
ปิดเลย
ข้าต้องปิดเลยเหรอ
เออปิดยัง
เห็นแล้ว
เออตัวอย่าแอบดูนะ
เอาแง้มได้ปะ
ปิดไปยัง
เห็นแล้ว
สนิทเลยนะ
เออ
เออตัวอย่าแอบดูนะเดี๋ยวเขามานะ
ทำไมไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวเขาจะไปเตรียมของเซอร์ไพรส์ตัวไง อย่าแอบดูนะ
เออ
เดี๋ยวมาไม่นานหรอกแป๊บเดียว เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราถึงสถานที่ที่ผมจะมาหลอกอันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตั้งกล้องแอบถ่ายไว้ ฝั่งตรงข้ามนะคือผมหลอกอันให้รออยู่ในรถเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ เป็นศาลเป็นศาลพระภูมิแบบว่า เรียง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 กันเลยนะเพื่อนน่ากลัวมาก ผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูอันเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปรอดูกันนะเพื่อนๆ ขึ้นสายฟ้า แต่หันไปทางนี้นะ รอตรงนี้แป๊บนึงนะ
ฮะ
เดี๋ยวเขาไปจอดรถตรงนี้มันมีเด็กรับรถอยู่
อ๋อ
เขาเพิ่งมารับ
โอเค รอนานปะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวมา
ตาม ตัว ตัวมันเงียบอะ ตัว ทำไมมันนานจังวะ บอกแป๊บเดียวตาม เสียงอะไรอะ ตัวเขาเปิดตาได้ยังอะ มันเงียบไปอะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าทางที่ผมไปส่งอันทิ้งไว้อย่างเงี้ย มันเป็นทางแบบว่า ค่อนข้างที่จะ เปลี่ยวมากเลยเพื่อนดูผมเดี๋ยวผมจะสาดไฟสูงให้ดู แบบว่า ไม่ไหวปะ จะมีแต่ศาลพระภูมิเรียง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 กันยาวเป็นทางอย่างนี้เลย แต่ว่า ผมตอนนี้ผมออกขับรถ ออกมาแล้ว ทิ้งอันไว้ตรงนู้น ป่านนี้ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ตัวนะผมแบบว่า ทำคลิปแกล้งอยู่อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมทิ้งไปสักห้านาทีพอเดี๋ยวผมไปรับ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าดราม่านะคือแบบว่ามันเป็นคลิปแกล้งนะเพื่อนผมไม่ได้ไปไหนไกลหรอกแต่ว่าผมจะมาจอดไกลๆหน่อยจะเดี๋ยวจะดับรถไว้แต่เพราะด้วยความมืดแต่เพื่อนๆมันจะไม่เห็นหรอกว่าผมอยู่แถวๆนี้อะไรเงี้ย
ตัวมันเงียบไปเขาเปิดตาได้ยัง ตาม ทำไมไม่ตอบเลยแล้วบอกไปแป๊บเดียวไง ตัว ตัวเขาเปิดตาแล้วนะ ตาม โอ้ยโอ้ยตาม ตาม ทำไมไม่รับอ่ะ ไม่รู้นะจะไปอยู่กับใครอ่ะไม่รับเลยนะ ไอ้น้ำ โอ้ยแล้วบอก มาไง ทำไมไม่รับอ่ะ โทรหาแม่ก็ไม่รับอ่ะ จะกลับบ้านยังไงเล่ามาทิ้งไว้อ่ะ แล้วก็มืดด้วยอ่ะ ทำไมแม่ไม่รับอ่ะ
ไม่รู้เดินเตลิดไปไหนเลยหรือเปล่า นี่เจอแล้วเพื่อนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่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 เจอแล้ว ไอ้ อัน ทำอะไร ไปดิกินข้าวต่อ เอา เอา เอาแล้ว เอา ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ แล้วมันจะมานั่งทำไมตรงนี้อ่ะ ฮะ อันเออขอโทษขอโทษขอโทษเอาพูดกับเขาก่อนดี เขาขอโทษเขาไม่แกล้งแล้วเขาไม่แกล้งแล้วเขาขอโทษ เออขอโทษขอโทษตัว ตัวเขาขอโทษนะกลับบ้านกันไปกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกัน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ตัวขอโทษนะขอโทษเขาไม่แกล้งแล้วขอโทษ เขาไม่แกล้งแล้วเขาไม่แกล้งแล้ว เออไปเร็วกลับบ้าน กลับบ้านไปกินข้าวกันไป เขาขอโทษเขาขอโทษเขาจะแจกได้เฉยๆเขาไม่รู้ตัวจะร้องไห้กลัวขนาดนี้เขากะแย่ได้เฉยๆแต่เขาดูตัวอยู่ตลอดเดี๋ยวเขาไปจอดอยู่ตรงนู้นดับไฟอยู่ตรงนู้นตัวไม่เห็นเขาใช่ไหมล่ะ
มันมืดแล้วก็จะ เรา
เขามองตัวอยู่เขาไม่ได้ทิ้งไว้ไหน ไปกลับบ้านกันไปกลับบ้าน
ไม่ต้องมายุ่ง
ไปกลับบ้านตัวจะนั่งตรงนี้ไปกลับบ้านไป
ไม่ต้องมายุ่ง
เอาคุยกับเขาก่อนเขาขอโทษเออเขาเขาไม่แกล้งแล้วเขาสัญญาเขาจะไม่แกล้งตัวเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกแล้วเขาขอโทษเขาขอโทษ
ก็รู้ว่าหัวเหี้ย
เขา ขอโทษเพื่อนด้วยนะครับขอโทษเพื่อนด้วยนะ
มันมืดอะ
ฮะเออเขาขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจเขาไม่แกล้งแล้วเขาคลิปนี้ผม ผมขอโทษผม
มันได้นะมันทำ เลยอ่ะ
เออเขาขอโทษเขาขอโทษเขาขอโทษ เขาไม่แกล้งแล้วเขาไม่ทำแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปตัวตัวใช้เขาทำอะไรตัวลงโทษเขาก็ได้เขาไม่เขาสำนึกผิดแล้วเขาไม่ทำแล้วเขาขอโทษ แต่ตัวโทรหาใครเมื่อกี้
หนูหาแกหนูหาแม่แม่ก็ไม่รับอ่ะ
เออเขาขอโทษเขาขอโทษเขาไม่ตั้งใจ
แม่ก็ไม่ตั้งใจค่ะ
เออเขาขอโทษเราไม่โกรธเขาเขาขอโทษ
มันก็ไม่คุยกับแก
เขาขอโทษเขาขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจเขาจะไม่ทำอีกแหละเขาจะไม่แกล้งนี่แล้วขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าถ้าผมเล่นแรงไปผมครับกราบขอขอโทษตรงนี้ด้วยพอดีผม ผมทำผิดแล้วผมเล่นแรงมานิดนึงที่ว่า ที่เดี๋ยวเพื่อนเป็นพยานให้ผมเลยนะคลิปต่อไปเดี๋ยวผมให้อันจัดเต็มแกล้งผมได้เต็มที่เลย <laughs> ขอโทษนะแยกไม่ไม่ไม่โกรธมาหอมกันเร็วหอมก่อน มาหอมก่อนเร็วเร็ว หอม ไปกลับบ้านกันไป ไปกลับบ้านกัน กลับบ้านกันไป ไปกลับบ้านกลับบ้าน ไปกลับบ้านเดี๋ยวไปคุยกับเราไปกินข้าว
อยากยังก็ได้
ไปเร็ว ตัว ตัวไม่หายโกรธอีกเหรอ เพื่อนๆยังไม่หายโกรธผมเลยเนี่ย ตัว
แกยังขายแต่ไม่ได้
ตัวเขาอุ่นน้ำร้อนมาให้ตัวเนี้ยอะ ตัว
อะไร
เขาอุ่นน้ำร้อนมาให้
แกอุ่นมาให้แกกิน
อุ่นมาให้แกนั่นแหละ ยังไม่หายโกรธข้าอีกเหรอเนี่ย
ไม่ข้าไม่กินหรอก
ข้าแต่ข้าไม่สบายข้ายังอุ่นน้ำร้อนมาให้แกเลยเนี่ย
แกฟอร์มแบคคูฟีเวอร์
อะ
แกฟอร์มมาสิ
อะไรเร็วหายโกรธยังแล้ว อ่ะ
แกอุ่นมากินเองเลยดิ
แกอุ่นมาให้แกเนี่ยเอาเร็ว อ่ะหายโกรธนะหายโกรธเดี๋ยว หายโกรธข้าเดี๋ยวข้า
ทำไมข้าทำไม
แกใหญ่ข้าทำไหนข้าทำให้หมดเลย อืม
หลอกข้าพอถึงเวลาแกก็ไม่ทำ
ไม่หรอก ทำหายโกรธข้าก่อนแต่แกให้ข้าทำอะไรข้าทำหมดเลย
จริงเปล่า สัญญาเปล่า
สัญญานะ
แกไขว้นิ้วตีนเปล่า
ไม่มีไม่มีค่อย
เอานิ้วไขว้ไว้เปล่า
ไม่มีอ่ะทุกคนเป็นพยานเลยผม สัญญาอ่านเลยว่า
โอ้แล้วแกมาถ่ายข้าดูสภาพข้าสิ
ทุกคนเป็นพยานเลยเดี๋ยวผมจะไถ่โทษคลิปต่อไปก็คืออันนี้ผมทำอะไรผมทำหมดเลยเป็นการไถ่โทษคลิปนี้แล้วกันสัญญาสัญญา